ดินแดนแห่งหนึ่ง ปกครองโดยพระราชากรมสรรพากรผู้ชอบเก็บภาษีจากประชาชนและนำเงินภาษีเหล่านั้นไปดูแลประชาชนที่ท่านรัก โดยมีตัวแทนของประชาชนเป็นผู้ช่วยกษัตริย์ดูแลเงินภาษีเหล่านั้น ในฐานะตัวแทนของประชาชนข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นนักการเมือง และหน้าที่แรกของเจ้าข้าขอมอบเงินภาษีจากหยาดเหงื่อของประชาชนนี่ ให้เจ้าไปสั่งทำเสื้อกันหนาวที่ร้านตัดเสื้อ แล้วก็นำมาแจกจ่ายให้ประชาชน ก่อนที่ฤดูหนาวจะฆ่าทุกคนในประเทศเรา
ง่ายๆ 29 30 และอีก 25 สตางค์เอามา 20,000 ชุด
รู้หรือเปล่าว่าจ่ายน้อยจะได้ของเฮงซวย เงินก็เหลือต้องเยอะจะเอาไปทำอะไร
เสื้อกันหนาวไม่มีคุณภาพเอาซะเลยเยอะ
If all love is tragedy, why are you my remedy? If all love's insanity, why are you my clarity?